เรียนอาจารย์ประจำรายวิชาปฏิบัติการวิศวกรรมการทาง รหัสวิชา 0301341 กับผมนายสถิตย์ น้อยวิบล รหัสนิสิต 65010310302 จะมานำเสนอปฏิบัติการที่ 2 การทดสอบการยืดตัวของวัสดุแอสฟัลท์ครับ การทดสอบการยืดตัวของวัสดุแอสฟัลท์ วัตถุประสงค์ เพื่อให้นิสิตสามารถหาการยืดตัวของวัสดุแอสฟัลท์ได้ วัสดุในการทดลอง 1. วัสดุแอสฟัลท์หรือแอสฟัลท์ซีเมนต์ 2. สารป้องกันการติด เช่น สบู่ กลีเซอรีน ผสมกับเดกทริน ทัลค์ หรือคาโอลิน 3. น้ำสะอาด 4. สารปรับความเข้มข้นน้ำ เช่น เมทิลแอลกอฮอล์ โซเดียมคลอไรด์ เครื่องมือและอุปกรณ์ 1. อ่างควบคุมอุณหภูมิ 2. เครื่องดึง สามารถดึงตัวอย่างด้วยอัตราเร็วที่สม่ำเสมอ ตามกำหนดและปราศจากการสั่นสะเทือน 3. แบบพิมพ์ ใช้สำหรับหล่อตัวอย่างให้มีขนาดตามที่กำหนด ประกอบด้วยชิ้นส่วน 4 ชิ้น คือ ด้านข้าง 2 ชิ้น และปลายทั้งสองข้าง 2 ชิ้น โดยชิ้นที่ปลายทั้งสองยังทำหน้าที่เป็นหัวจับตัวอย่าง เพื่อดึงตัวอย่างให้ยืด 4. แผ่นทองเหลือง ใช้รองด้านล่างของแบบพิมพ์ 5. เทอร์โมมิเตอร์ 6. มีดปาดแต่งตัวอย่าง ใช้ในการปาดแต่งผิวหน้าของตัวอย่างแอสฟัลท์ให้เรียบ และ 7. ตะแกรงร่อนเบอร์ 50 ขั้นตอนการทดสอบ 1. วางแบบพิมพ์ลงบนแผ่นทองเหลืองให้แนบสนิทกัน 2. ทาสารป้องกันการติดที่ผิวด้านในของแบบพิมพ์แผ่นทองเหลือง เพื่อป้องกันไม่ให้ตัวอย่างแอสฟัลท์ติดกับแบบพิมพ์ 3. ต้มตัวอย่างให้เหลว โดยใช้อุณหภูมิต่ำที่สุด คนให้ความร้อนกระจายตัวสม่ำเสมอ 4. เทตัวอย่างลงในแบบพิมพ์ โดยเทให้เป็นเส้นเล็กๆ กลับไปกลับมาจนกระทั่งระดับของตัวอย่างแอสฟัลท์เกินปากแบบเล็กน้อย ขณะเทตัวอย่างต้องให้แบบอยู่นิ่ง ทิ้งไว้ที่อุณหภูมิห้องเป็นระยะเวลา 40-30 นาที 5. นำแบบพิมพ์แช่ในอ่างควบคุมอุณหภูมิ โดยใช้อุณหภูมิที่ 25 องศาเซลเซียส เป็นระยะเวลา 30-40 นาที นำแบบขึ้นจากอ่าง ใช้มีดลนไฟที่ร้อน ปาดตัวอย่างส่วนที่เกินออก ให้ผิวหน้าของตัวอย่างเรียบเสมอปากแบบ 6. นำแบบพิมพ์แช่ในอ่างควบคุมอุณหภูมิอีกครั้ง เป็นระยะเวลา 85-95 นาที จึงนำขึ้นจากอ่าง นำแผ่นทองเหลืองออกในลักษณะเฉือน แล้วแกะชิ้นส่วนทั้งสองข้างของแบบพิมพ์ออก โดยระวังอย่าให้ตัวอย่างเกิดการบิด 7. สวมหัวจับชิ้นงานเข้ากับเครื่องทดสอบ แล้วเดินเครื่องเพื่อดึงชิ้นส่วนตัวอย่างด้วยอัตราเร็ว 5 เซนติเมตรต่อนาที จนกระทั่งชิ้นตัวอย่างขาด โดยควบคุมอุณหภูมิของอ่างให้เท่ากับ 25 องศาเซลเซียสขณะทดสอบ หมายเหตุ ขณะดึงชิ้นตัวอย่าง หากเส้นตัวอย่างลอยขึ้นบนผิวน้ำ หรือจมลงไปที่ก้นอ่าง ให้ยกเลิกการทดสอบครั้งนั้น และทำการทดสอบใหม่ โดยปรับค่าความถ่วงจำเพาะของน้ำให้เหมาะสม กล่าวคือ ถ้าเส้นตัวอย่างลอยขึ้น แสดงว่าน้ำมีความถ่วงจำเพาะมากเกินไป ให้เติมเมทิลแอลกอฮอล์ลงไป และถ้าเส้นตัวอย่างจมลง แสดงว่าน้ำมีความถ่วงจำเพาะน้อยเกินไป ให้เติมโซเดียมคลอไรด์ การรายงาน รายงานค่าเฉลี่ยจากการทดสอบ 3 ครั้ง ซึ่งเป็นค่าความยืดดึง วันที่ทดสอบ วันที่ 3 ธันวาคม 2567 สมาชิกในกลุ่มเป็นกลุ่มวันอังคาร อุณหภูมิที่ใช้ทดสอบ 29 องศาเซลเซียส และวัสดุในการทดลอง แอสฟัลท์เกรด 60-70 ผลการทดลอง ตัวอย่างที่ 1 วัดค่าการยืดตัวของวัสดุแอสฟัลท์ได้ 12 เซนติเมตร และตัวอย่างที่ 2 วัดค่าความยืดตัวของวัสดุแอสฟัลท์ได้ 13.10 เซนติเมตร และค่าเฉลี่ยของตัวอย่างทั้งสองได้ค่าเท่ากับ 12.55 เซนติเมตร สรุปผลการทดลอง ผลการทดสอบการยืดตัวของวัสดุแอสฟัลท์ทั้งสองตัวอย่าง ในแต่ละตัวอย่างอ่านค่าทดสอบจากเครื่องดึงได้เท่ากับ 12 และ 13.1 เซนติเมตรตามลำดับ และมีค่าเฉลี่ยเท่ากับ 12.55 เซนติเมตร ซึ่งเป็นค่าที่ไม่ผ่านเกณฑ์การทดสอบ เนื่องจากเกณฑ์การทดสอบยืดตัวของวัสดุแอสฟัลท์ตามมาตรฐานจะมีค่าประมาณ 100 เซนติเมตร วิจารณ์ผลการทดลอง การทดสอบการยืดตัวของวัสดุแอสฟัลท์ได้ทดสอบทั้งหมด 2 ตัวอย่าง พบว่าตัวอย่างทั้งสองไม่มีการขาดของชิ้นตัวอย่าง แต่หลุดจากแผ่นแบบพิมพ์ จึงทำให้เกิดความคลาดเคลื่อนของค่าตัวอย่างทั้งสอง ที่ได้ค่าไม่เป็นไปตามมาตรฐานกำหนด และอาจเกิดเนื่องจากวัสดุแอสฟัลท์ที่ใช้ในการทดสอบ ถูกนำมาทดสอบซ้ำหลายครั้ง และในระหว่างการเทวัสดุแอสฟัลท์ลงในแบบพิมพ์ ไม่ได้เทผ่านตะแกรงร่อนเบอร์ 50 จึงทำให้เนื้อวัสดุมีลักษณะหนืดมากเกินไป เมื่อนำไปทดสอบจึงทำให้เกิดความคลาดเคลื่อนสูง และอุณหภูมิที่เซตจากตัวเครื่องทดสอบที่สูงกว่าค่ากำหนด ก็อาจมีผลด้วย ครับ และนี่ก็คือรูปภาพประกอบการทดลองนะครับ ครับสำหรับการนำเสนอปฏิบัติการที่ 2 การทดสอบการยืดตัวของวัสดุแอสฟัลท์ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ